ผมข่อยหายไปไหน
แกะให้
ไอ้
แกะให้
แกทุกอันนี่ดีเลยเหนียว
นี่นี่นี่เขามากอันนี้
แกะให้
เออ อือหือ อ๊บ
ข้าบอก
อ่าเมื่อกี้ทำไงผด
เอาออกเอาออกบ่ได้บ่ต้องกินเพราะน่ะ
นี่สิ
ยังไม่ได้กิน
แล้วแมวขนมไม่ลายให้ไม่ลายไม่ขนมไม่ลายอยู่
เออสิ เนี่ยหนาเลยวะคือว่าให้กินวะ
อะไรเขาหา
ตัดเด้อ
เอาออกเอาออกเองในปากเอาออกคอนเทค เขียนเลย
แล้วมันกินไปทีหนึ่งเหรอวะ
ขึ้นแล้วบอก
กินไปทีหนึ่งมั้ง
อ่ะอ่ะอ่ะ เนี่ย
เอาว่องไอ้เนี่ยมากินข้าวบ้าง
เอ้า
อืมเขียนแห้งเขาไปกิน
แล้วขนมกูอยู่ไหนวะ
ยังบุยยังไปบ้าง
มึงยัดเข้าไป
เอ้า ไอ้เหี้ย
ก็นั่นเด้ขับขับอยู่
นั่นแหละ
ตัวนั่นแหละมีนม
แม่นบ่ อืม
มันมีนมของมึงเนาะ
กินของหนูจะกินของอ่าน
กินเลย
อืม
อืมเออ
แม่นอันนี้บ่นี่
เฮ้ย เฮ้
อืมเออ
ผมข่อยหายไปไหน
แกะให้
ไอ้
แกะให้
แกทุกอันนี่ดีเลยเหนียว
นี่นี่นี่เขามากอันนี้
แกะให้ บ่กินปลาแดกเขาแห้งแต่ว่า
ไปไหนผู้ไหน
ปลาแดกมันต้อง
อืม
เออ
แกให้กินหน่อยแกให้
ให้พี่เสกกินด้วยให้พี่เสก อันไหนปลาแดก เอาไหม อร่อย พี่หลากินไหนวะล่ะขนมนี่ อันนี้ก็นั่นแหละอันนั้นต้องนิดหน่อย กัดข้าวไงโพด เอามาแกะให้
แข็งมันมีการบางอย่างเลย
มี
เอาแกะหน่อยนะลูก
เอาค่ะ มีแล้ว
แกะให้
เนาะ
ดูอยากกิน อยากกินเท่านั้นแหละ จำจืดจืด ไปอาบน้ำปะ อย่าเพิ่งกินขนมก่อน เจ็ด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  ป้าแบบน้ำปะ สินะ
เนี่ย เขียนให้ ผลลายเรือ
มันเสียมันแกะซื้อ
ไปยิ้มพี่
เอา
อืมอมยิ้ม ไปอาบน้ำไปอาบน้ำ
มาแบบน้ำ
ไม่ไปอาบน้ำแล้วพาไปหาตาเร็ว
ไปกันเลย
ตัว เราเราเป็นกันเถอะตัว
แม่อาบคนเดินกับสัตว์ลีลาไป
มันก็บอกเป็นอยู่
พ่อสอนอยู่
ไป ไป
มาไปอาบน้
ไปนะลูก
ไป ไป
ำไปกันเด้อ
ไปเร็ว ไปหาแวะไปหาแวะไปหาแวะ ไปหาตา
ไปหาตาไปหาตา
ไปหาตากับมาอาบน้ำ
ไปหาตา
จะโหมาจะ
ขอรอ
อืมจานผ้าโบนเหนือวะไปหาตา
จ้าหนู
คนเราบ้านได้ไปหาตา
จ้า
ครับก่อน
จ้า
ครับอ่ะจุ๊บก่อนจุ๊บ
จุบ้าจุบ้าเลย
จุ๊บก่อน
เฮ้ย
จุ๊บก่อนจุ๊บ จุ๊บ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 นี่ก่อน
จุ๊บ
เนี่ย
มันบอกว่ามันจีวอยู่เนาะ
ครับก่อน
อบยุ่งกันต้องอบเลย
เดี๋ยวยังไง กินมาสนผู้ใดเลยวะ
นี่นี่ อือฮึ นี่ วาง
จุ๊บ
มีน้ำแมวไปดิ
เขียนแล้ว
หนู
มันคือสมบัติแห่งขนมมันนี่
ก็มากิน
เปิด
นี่ก็หวานข้าวครับ
หวานข้าวให้โซฟากิน
เก็บไปก่อน
ทายสีคือเพลงนะโอลีอะ
หลัง
ทายอยู่นี่เพลงโอลีอยู่นี่
จะปิดไปก่อน
จะพูดตายมันเหรอ
โมเมนมันไทยสิ
ใช่ มันจุดจุดจิ้วเลยอะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เห็นมั้ย ได้เห็นมั้ย
มันจะเอียงแห้ง
ข้อเสือ เพื่อรีเสือป่ะจอย
เกมไม่มัน
เสือมันอยู่ใส่เอาสิแต่ว่าปลายวะ ด้วยเห็นไปไม่ได้วะ นี่กูทำใส่เสือกันหนาวไหม
ก็อาบน้
มันเกี่ยวกับตุ๊กตา
ำบอกอีหยัง
เจ้าอื่นไปไหมเอาไป
อาบน้ำ
ตุ๊กตา
แปรงฟัน
มันมันมัน
อาบน้ำแปรงฟัน
ไปอาบน้ำแปรงฟัน
เฮ้ยตา
แมทตีแมทตีแมทตี
ไปกันเด้อ
แมทตีแค่เอาละ
แล้วแม่ถ้าดูมันก็เฝ้าแม่
เอาละเอาละอบ อบ อบ อืม
ว้าว
ครับอันนี้ก็เป็นอาคารคิเบอร์ โปรร้านกินข้าวเช้านะครับ ก็จะไปโรงเรียนแล้ว นะครับอบดูอะไรอบ
อืมอร่อยมากอร่อยมากอืมอร่อย
อบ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  อบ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  ยังไม่เตรียมตัวอะไรไปโรงเรียนอ่ะ
บอกเราว่าเก่งจริง
วันนี้อาจจะไปโรงเรียนสายนะครับ
อืม
กินนมเป็นแสบเนาะ ก็นี่ดิ มากินขนมเป็นแสบเนาะ
แล้วมือตัวธรรมดาน่ะ โอ๊ะ
เอ๊ะ อืมแซ่บปะ อร่อยไหม อร่อยไหม อร่อยเนาะ อร่อยมากเลยอะ
อาบน้ำอาบน้ำ โอ้ย เป็นคนสกปรก
<laughs>
เอากลับไปโรงเรียน
ตายตายเลย
เอาอบนอนแน่อบกินนมมาไหนเอาอบกินนมหนึ่ง อิงมาลูกนอนอิงหมอนไหม
นอนไป
มีแต่ขนมนอนไหนเนาะ
นอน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 
มัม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 
ตกใจเลย
มัมมัมลูกมัมมัมเออ
อืม
ยุ่งกับหลานด้วย โอ้โอ้ กินบ่ได้